รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดสกลนคร รพศ.รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี พร้อมช่วยอย่ากลัวอย่าอาย โรงพยาบาลศูนย์สกลรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี เชื่อว่าความรุนแรงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องปัญหาที่สังคมต้องร่วมกันแก้ไข พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่ากลัวอย่าอาย ที่จะขอความช่วยเหลือ เพราะยิ่งปล่อยไว้นานปัญหาอาจรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ สามารถติดต่อศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลสกลนครได้ตลอด 24 ชั่วโมง วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นายแพทย์สมศักดิ์ปฏิญาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์สกลนครเป็นประธานเปิดการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีโดยมีแพทย์หญิงจุฑารัตน์นันตสุขนายแพทย์เชี่ยวชาญในฐานะประธานศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลสกลนคร กล่าวรายงานว่าตามที่องค์กรสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล เพื่อรณรงค์ให้ทุกประเทศทั่วโลกร่วมกันยุติการกระทำความรุนแรงต่อสตรีในส่วนของประเทศไทยคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปีเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลสกลนครได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาความรุนแรงต่อเด็กและสตรีจึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ขึ้นในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้สังคมเห็นความสำคัญของการยุติความรุนแรงรวมถึงการประชาสัมพันธ์ช่องทางการขอความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงในวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยผู้บริหารโรงพยาบาลคณะกรรมการศูนย์พึ่งได้หัวหน้าหน่วยงานต่างๆบุคลากรทางการแพทย์ตัวแทนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายคณะครูและนักเรียนรวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 80 คน กิจกรรมในวันนี้นอกจากเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนัก ในสังคมแล้วยังเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของชาวโรงพยาบาลสกลนครและภาคีเครือข่ายในการร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเพราะเชื่อว่าความรุนแรงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นปัญหาที่สังคมต้องร่วมกันแก้ไขนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิญาณวัฒน์ในปัจจุบันจากข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลสกลนครพบว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีผู้ถูกกระทำมา ขอความบริการและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในส่วนใหญ่เป็นความรุนแรงในครอบครัวรองลงมาคือการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งที่น่าเป็นห่วงคือกว่า 60% เป็นเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี สาเหตุมาจากการดื่มสุราปัญหาเศรษฐกิจ และความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบทบาทหญิงชายในสังคม ทั้งนี้เราเชื่อว่ายังมีผู้ถูกกระทำความรุนแรง อีกจำนวนมากที่ยังไม่กล้าเปิดเผยหรือขอความช่วยเหลือ โรงพยาบาลสกลนครมีศูนย์พึ่งได้ที่ให้บริการแบบครบวงจรโดยมีสหวิชาชีพ
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพบว่า ความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเนี่ยพบสูงขึ้นนะฮะ
ที่ประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาลนักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยาและนิติกร
โดยจังหวัดสกลนครเนี่ย
พร้อมให้การช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง
ประมาณ 300รายต่อปีนะฮะ
ทั้งทางด้านการรักษาพยาบาล
ก็
การให้คำปรึกษา
ความรุนแรงก็มากขึ้นนะฮะ
การช่วยเหลือด้านกฎหมายและการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นบ้านพักเด็กและครอบครัว
โดยพบว่าความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเนี่ย ความรุนแรงเยอะขึ้น
ตำรวจสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็โดยโรงพยาบาลสกลนครเนี่ยมีศูนย์พึ่งได้ OSCC นะฮะ
นอกจากนี้เรายังมีระบบติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกัน
ซึ่งบริการครบ 24 ชั่วโมงเลยฮะ
การถูกกระทำซ้ำโดยทุกขั้นตอน
โดยบริการครบวงจรนะฮะตั้งแต่
จะรักษาความลับของผู้บริการอย่างเคร่งครัด
ดูแลผู้ถูกกระทำนะฮะ
ขอฝากถึงผู้ที่กำลังประสบปัญหาความรุนแรงว่า
ทางกฎหมาย หรือทางสังคมสงเคราะห์นะฮะเราบริการครบวงจรนะฮะ
คุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีหน่วยงานพร้อมให้ความช่วยเหลือ อย่ากลัวอย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือเพราะยิ่งปล่อยไว้นานปัญหาอาจจะรุนแรงขึ้น
ผู้ที่ถูกกระทำรุนแรงเนี่ย โรงพยาบาลสกลเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนที่สามารถพึ่งได้นะฮะเวลามีปัญหาเนี่ยอย่าอายนะฮะ
สามารถติดต่อศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลสกลนครได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ในการที่มาปรึกษานะฮะหรือมาพบกับ
หรือสายด่วน 1300 ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้รับคำปรึกษานะฮะแล้วก็ทางโรงพยาบาลสกล
เพราะการช่วยเหลือของท่านอาจช่วยรักษาชีวิตใครบางคนเอาไว้ได้
เนี่ยสามารถช่วยท่านได้นะฮะเพราะฉะนั้นผู้ถูกกระ